เอาล่ะครับผมสวัสดีครับทุกคนอยู่กันใน game Roblox นั่นเองอยู่กันในร้านอาหารของเจ้าแรมซี่นะทุกคนก่อนจะไปรับชมก็เหมือนเดิมนะอย่าลืมตั้งใจรับชมกันด้วยนะไปกันเลยจึ๊บโอ้โหทุกคนเราเปิดมาถึงปุ๊บเราอยู่ในห้องห้องสี่เหลี่ยมเป็นร้านอาหารแน่ๆเลยล่ะใช่แล้วล่ะใช่แล้วล่ะเป็นร้านอาหารแล้วมีให้เติม Robux เต็มไปหมดเลยดูสิมีทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเราให้เราเติม Robux น่ะเราจะทำยังไงกันดีล่ะสตีฟเราจะต้องหนีออกจากที่นี่ยังไงล่ะหนีออกไปจากที่นี่เลยนะได้เลยได้เลยหนีออกจากที่นี่กันเลยไปกันเลยทุกคนฟิวโอ้แล้วตรงนี้เป็นอะไรแล้วเนี่ยเป็นท่อให้เราเข้าไปเหรอเราจะต้องหนีใช้ทางนี้สินะเป็นทางหนีน่ะได้เลยได้เลยได้เลยเราไปกันยังยังยังเรายังไม่ไปเลยยังไม่ไปเราขอดูตรงนี้ก่อนนะตรงนี้เป็นอะไรแล้วเนี่ยโอ้โหเป็นน้ำน้ำน่ะเป็นน้ำแล้วก็มีเก็บไวน์ด้วยโอ้น่าจะเป็นถังพวกนี้สินะที่เป็นไวน์น่ะระวังดีๆนะไวน์ต้องอายุเกินยี่สิบปีขึ้นไปหรือสิบแปดปีนะทุกคนถึงจะกินได้นะไปกันเลยจึ๊บกระโดดไปเลยกระโดดไปเลยจึงจึงเข้ามาในท่อแล้วเข้ามาในท่อแล้วไปตามท่อกันเลยไปตามท่อกันเลยนี่ไงมีที่เราพังด้วยได้เลยได้เลยถ้าพังไปเลยพังไปเลยนี่เราเก็บเหรียญมาได้แล้วแล้วตรงนี้โอ้โหเติม Robux แล้วตรงนี้เป็นอะไรแล้วเนี่ยโอ้โหเป็นหลุมดำน่ากลัวแน่ๆเลยหลุมดำน่ากลัวสุดๆไปเลยล่ะใช่แล้วล่ะใช่แล้วล่ะหลุมดำนี้น่ากลัวอย่าหล่นลงไปเด็ดขาดเลยนะระวังตัวด้วยกระโดดไปได้แล้วล่ะได้เลยได้เลยเราตั้งหลักก่อนนะตั้งหลักก่อนนะไปกันเลยจืบกระโดดจึงจึงจึงโอ้โหโอ้โหเราผ่านมาได้แล้วเราผ่านมาได้แล้วทำยังไงดีกระโดดต่อไปเลยไหมโอ้โอ้ไม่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 ล่วงไม่ล่วงไม่ล่วงไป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 โอ้ไปเลยไปเลยไปเลยกระโดดจึงระวังระวังนะทุกคนระวังระวังโอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอ้โดดจึงเรียบร้อยเราผ่านมาได้แล้วแล้วตรงนี้เป็นอะไรอีกแล้วตรงนี้เป็นแผ่นโลหะนะหยิบแผ่นโลหะแล้วเราก็ไปจากที่นี่กันได้เลยหยิบมาต่อเป็นทางนะแล้วก็ไปกันเลยกระโดดจึงจับเลยจับเลยแล้วก็มาวางปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเลยไปเลยไปเลยแล้วก็วางนี่เหลืออันสุดท้ายแล้วอันสุดท้ายแล้วไปพร้อมกันเลยนะไปเลยไปเลยไปเลยใช่แล้วล่ะไปพร้อมกันเลยนะปึ้งเรียบร้อยครบแล้วข้างล่างก็เป็นหลุมดำเหมือนเดิมระวังให้ดีล่ะไปตามทางกันเลยโอ้โหมีสะพานให้เราปีนด้วยล่ะทุกคนมีสะพานให้เราปีนด้วยไปขึ้นไปกันเลยขึ้นไปกันเลยกระโดดจึงจึงจึงข้ามสะพานมาได้แล้วแล้วก็เป็นเลเซอร์น่ากลัวเราผ่านมาได้อย่างง่ายๆเลยตรงนี้เป็นอะไรละเนี่ยโอ้โหน่าจะเป็นควันแน่เลยเป็นควันเพื่อให้เราแบบพุ่งตัวไปข้างบนนะระวังเลยไปกันเลยจึ๊บไปเลยไปเลยไปเลยจึงโอ้ตรงนี้กระโดดข้ามจึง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 แล้วก็พังท่อไปเลยไปเลยไปเลยพังท่อพังท่อพังท่อไปเลยไปเลยไปเลยพัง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 ปึ้ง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 เรียบร้อยแล้วหล่นลงมาแล้วเก็บเหรียญได้สี่เหรียญแล้วนะเราเก็บได้สี่เหรียญแล้วใช่แล้วล่ะใช่แล้วล่ะเราเก็บได้สี่เหรียญแล้วเราจะทำยังไงต่อไปดีล่ะเราจะต้องกระโดดขึ้นพัดลมตัวนี้แล้วเราก็ลอยขึ้นไปข้างบนนะสตีฟนั้นก็ไปกันเลยสิรออะไรอยู่ล่ะได้เลยไปเลยฟิวไปเลยลอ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 ยโอ้โห ทางอยู่สูงจริงๆเลยจุดหมายของเราอยู่ไกลจริงๆเลยแต่ไม่ไกลเกินความสามารถของเราอย่างแน่นอนเลยล่ะเราผ่านมาได้แล้วยูฮูตรงนี้มีให้เราลอยขึ้นไปอีกแล้วลอยขึ้นไปเลยจึ๊บโอ้โหสตีฟแล้วตรงนี้เป็นเลเซอร์อีกแล้วสตีฟเลเซอร์น่ะเป็นเลเซอร์เหมือนในดาบ Star Wars เลยเหมือนในหนัง Star Wars เลยด้วยล่ะโอ้หนัง Star Wars เหรอเราชอบดูเหมือนกันนะเราจะเป็นเจไดให้ได้เลยล่ะขอพลังจงสถิตอยู่กับเจ้านะสตีฟได้เลยได้เลยขอพลังจงสถิตอยู่กับเจ้าโอ้โหมีถุงมือธานอสด้วยให้เราเติม Robux โอ้โหถุงมือธานอสและเป็นปืนโอ้โหมีปืนฉมวกเต็มไปหมดเลยแล้วก็โอ้โหกระโดดสูงวิ่งไวโอ้ทำยังไงล่ะเนี่ยเราไปกันเลยเราไม่เติม Robux หรอกตัวนี้โอ้โหเป็นหนามแหลมนะทุกคนเป็นหนามแหลมระวังให้ดีเลยล่ะกระโดดไปพร้อมกันเลยจึ๊บจึ๊บจึ๊บจึงจึงตรงนี้เป็นอะไรอีกแล้วโอ้โห น่าจะเป็นหลุมดำแน่ๆเลยหลุมดำแบบมีน้ำน่ะระวังให้ดีนะทุกคนน้ำลึกแน่ๆเลยเรากระโดดขึ้นถังไม้ไปเลยดีกว่าจึ๊บกระโดดไปเลยจึงจึงเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยกระโดดโอ้โหตรงนี้เป็นอะไรหนามแหลมอีกแล้วหนามแหลมอีกแล้วไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลยโอ้ เป็นอะไรล่ะเนี่ยโอ้โหนี่ไงเจ้ามิสเตอร์แรมซี่รอเราอยู่ใช่ไหมล่ะอยากเจอเราละซี่มาเลยเราก็อยากเจอนายเหมือนกันกดปึ้งมาเลยโอ้โหตามไล่ล่าเราด้วยมาเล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 ยเราไม่กลัวหรอกเราไม่กลัวเลยใช่แล้วล่ะใช่แล้วล่ะเราไม่กลัวเด็ดขาดเลยเราไม่กลัวเลยมาเลยมาเลยจะทำอะไรเราก็ได้มาเลยถ้าแกจับเราทันน่ะนะ ถ้าจับเราทันล่ะนะมาเลยถ้าจับเราทันก็มาเลยจับเราทันก็มาดิก็มาดิกระจอกจริงๆเลยไม่เท่าไหร่เลยเจ้าแรมซี่ไม่เท่าไหร่เลยโอ้เรามาผิดทางเรามาผิดทางเกือบชนเกือบชนเกือบชนมัวแต่มองข้างหลังเราจุกเราจุกอยู่เราจุกได้เราจุกได้เราหลบเก่งเราหลบเก่งไอเราก็หลบเก่งซะด้วยไปเลยไปเลยไปเลยโอ้ตรงนี้เป็นทางออกแล้วทางออกอยู่ข้างหน้าแล้วทุกคนไปกันเลยปิ้วเรียบร้อยเราผ่านมาได้แล้วนะครับยูฮู ตรงนี้ให้เราปิดแก๊สนะออกจากที่นี่กันเลยปิดแก๊สแล้วออกจากที่นี่นะไปกันเลยระวังนะระวังนะโอ้เป็นน้ำพิษแน่ๆเลยเป็นน้ำพิษปิดแก๊สแล้วกระโดดไปเลยตามทางตามทางหล่อเท่เปิดประตูปึ้งที่นี่ใครใหญ่เราใหญ่นั่นเองดูใหญ่ทุกสัดส่วนเลยเรานะยูฮูไปเลยไปเลยไปเลยจืบโอ้แล้วนี่คืออะไรล่ะเนี่ยโอ้โหเปิดประตูเลยเรากลิ้งลงมาแรงจริงๆด้วยตรงนี้เป็นอะไรเป็นห้องเก็บของแน่ๆเลยล่ะน่าจะเป็นห้องเก็บของนะน่าจะเป็นห้องเก็บของนั่นแหละโอ้แล้วมีของกินเต็มไปหมดเลยล่ะเราอยากกินของกินตรงนี้จังเลยมีพิซซ่าน่ากินจริงๆเลยพิซซ่าอยากกินพิซซ่าจืดๆกระโดดไปเลยจึงจึงโอ้โหแล้วตรงนี้เป็นอะไรนะเนี่ยมีโค้กด้วยมีโค้กกับน้ำดื่มอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ตรงนี้เป็นอะไรโรตีเหรอน่าจะเป็นโรตีแน่ๆเลยล่ะสตีฟใช่แล้วล่ะใช่แล้วล่ะเป็นโรตีแน่ๆเลยล่ะเราจะทำยังไงกันดีล่ะเราจะกินเลยงำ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 กินให้หมดกินให้หมดเลยงำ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 เราจะกินจนกว่าจะพอใจเลยงำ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 ไปกันได้แล้วล่ะไปกันได้แล้วล่ะได้เลยได้เลยจื๊บไปเลยไปเลยโอ้ตรงนี้มีเหรียญให้เราเก็บเราเก็บเหรียญเลยแล้วขึ้นไปตามท่อนะ ไปตามท่อกันเลยจืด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 ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้หนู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 หล่นลงมาข้างล่างโอ้โหข้างล่างนี้เป็นอะไรแล้วเนี่ยหนามแหลมอีกหนึ่งครั้งแต่มีสนิมเต็มไปหมดเลยใครที่โดนสนิมพวกนี้จะต้องไปฉีดยากันบาดทะยักนะทุกคนระวังให้ดีล่ะระวังให้ดีระวังให้ดีไปกันเลยจืบกระโดดจึงจึงข้ามไปให้ได้นะระวังระวังระวังตรงนี้ก็โอ้โหกระโดดมีตั้งสามอันเนี่ยกระโดดพร้อมกันเลยนะดึงจึงจึงนี่เรามีกี่เหรียญให้เก็บแล้วมีเหรียญให้เก็บแล้วเก็บเหรียญเลยไปเลยไปเลยไปตามทางไปตามทางจืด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 ไปเลยโอ้หลบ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 กระโดดจึง จึงโอ้จะล่วงไหมจะล่วงไหมไม่ล่วงไม่ล่วงไม่ล่วงฮ่าฮ่าฮ่าไม่ล่วงไม่ล่วงไม่ล่วงขึ้นไปเลยฮ่าฮ่าไปเลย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 โอ้โอ้โอ้แล้วตรงนี้เป็นน้ำพิษสีเขียวกระจีโอ้โหแต่สีเขียวเรืองแสงซะด้วยนะสตีฟใช่แล้วแหละใช่แล้วล่ะเป็นสีเขียวเรืองแสงแต่เป็นพิษนะระวังนะอย่าหล่นลงไปเด็ดขาดเลยนะได้เลยได้เลยจะไม่หล่นลงไปเด็ดขาดเลยเรากระโดดไปเลยจื๊บใจเย็นๆนะโอ้โอ้โอ้เกือบล่วงเกือบล่วงกระโดดเลยจึงจึงหนีตรงนี้เป็นโอ้โหเป็นเลเซอร์เป็นเลเซอร์แก๊สพิษนะทุกคนระวังให้ดีล่ะเป็นเลเซอร์แก๊สพิษไปกันเลยจึ๊บจึ๊บกระโดดจึงเปิดประตูโอ้โหมีทางให้ลอยขึ้นไปแล้วลิฟต์นั่นเองมาเลยเราจะขึ้นลิฟต์แล้วแล้วไปกันเลยขอเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหมติดเทอร์โบเลยได้ไหมเราอยากติดเทอร์โบติดเทอร์โบได้ไหมติดเทอร์โบได้ก็แย่แล้วล่ะติดเทอร์โบไม่ได้หรอกติดเทอร์โบไม่ได้หรอกไปกันเลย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 โอ้ไปเลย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 ยูฮูถึงที่หมายแล้วไปเลยเปิดประตูปึ้งแล้วเป็นห้องอะไรแล้วเนี่ยโอ้โหตรงนี้เป็นห้องรับแขกตรงนี้เป็นเจ้า Roblox แรมซี่โอ้มาเลยมาเลย Roblox แรมซี่มาเลยอยากเจอมานานแล้วอยากเจอมานานแล้วอยากเจอจริงๆโอ้โหเตะซะด้วยโอ้โหลูกเตะลูกเตะมีลูกเตะจอมพลังซะด้วยโอ้มาเลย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 ตามลงมาเลยจืดจืดจืดยิงปึ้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 งโอ้โอ้โอ้ยิงปึ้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 งเรียบร้อยเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมยังยังยังโอ้โหไม่ปล่อยอุกกาบาตลงมาซะด้วยโอ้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 อุกกาบาตอุกกาบาตหนีเร็วหนีเร็วทุกคนยึดครองโลกไปแล้วเจ้าแรมซี่จะยึดครองโลกแล้วทุกคนไปกันเลยฟิวบึ้มเรียบร้อยฮ่าฮ่าฮ่าไม่เท่าไหร่เลยจริงๆไม่เท่าไหร่เลยเราไปขึ้นรถกันเลยฟิวโอเครถไปแล้วแหวนหมุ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 นโอเคนะครับทุกคนเรามาถึงจุดจบกันแล้วนะครับใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามคอมเมนต์กันมาได้นะว่าสนุกกันหรือเปล่าก็จะไปแล้วนะครับยูฮูบ๊ายบายครับสมมสวัสดีครับบ๊ายบายฟิว